ครับสวัสดีครับกับนาย ออน ทัวร์ครับผม อ่ะ มือที่สองของเขาครับ เอาสาย เปครับผม
ครับสวัสดีครับ
ให้ยังน้อง
ซอยเหนือซอยเหนือ
โอ้ เดี๋ยวถามน้องหนึ่งก่อนให้ยังน้อง
แกงขี้เหล็กจ้ะ
มาดามหนึ่งครับ
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กก็
ใส่
ใส่ยัง
ปลาร้าปลาแดก
เอาดิเต้าหู้ใส่อันนี้สัน นี่ นี่น้ำมันเลยน้ำมัน
หนู
น้ำมันเลย
น้ำอะไร
นี่น้ำปลาร้าไหม
ใส่ไปแล้ว
โอ้โอ้อยากมักตอน
แต่เขา ชิมตัวมันก่อน
โอ้ เอาพี่ <laughs> หาอยู่ไงนี่
หาพี่
เอ๊ะ
โอ้ยหมาลน
โอ้
สวัสดีค่ะ
นี่ครับมาน้ำกันนะครับ
มาน้ำกันค่ะ
โอ้ยเสียดายเรา
โอ้ยเฮ็ดเฮียแล้ววันนี้
ครับ
มาล่อกินมาล่อกิน
มีเมนูเด็ดๆครับ
บ่งามนะ มือตันดิ
มาเด้อมาล่อกินแกงขี้เหล็กเด้อ
แล้วแมนต้องมาไอ้ดีก่อน
พรีเมียมบ่
บ่ซั่น
พรีเมียมไป
มีเดียมมีเดียม
โอ้มีเดียมไม่พรีเมียม
โอ้ผ่าเนาะ
มานี่มันยังค่อยสิบ่สั่นเด้อนะ มันแก่สั่นได้เด้
เนี่ยกัน
เอาไอ้เนี่ยออกมาเอาหนังลงมา
นี่แล้วมึงมีกันสั้นในตู้
ล้างมือจะบางครับจับที่มือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเยี่ยมมายามทางลูกอีสานครับผม แน่
กำลังทำงานครับผม
กำลังทำงาน มึงเอาแบ่งกูท้ามเนี่ยถ้าแดงข่าวไปเลย
ส่งงานผู้พันเขียนมาอีก
แล้วเราบอกให้
โอ้เซฟกันมาบ่ เซฟเฮ็ดยัง
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยว
สต็อปก่อน
stop ก่อน
stop ก่อนเดี๋ยว
โอ้ยพี่หนู
เดี๋ยวหน่อยบ่พัดไหม เฮ็ดยังเซฟ
ไอ้มันสุกแล้วบ่นี่
กินปลาเลยครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย เมื่อนี้เจ้าภาพเขานั่งกินครับ
พี่ไอ้
ให้ไทยแขก โอ้แฮมเบาๆครับ
กินมา
โอ้ นัวมาแต่เหล่าวะนี่เงืดไหล
โอ้ไอ้บ่แซ่บ
นั่นแหละ เออ เอาทุ่งให้กูนะ เอาทุ่งให้กูนะ
อันนี้แก้วของใคร แก้วใคร
ของมัน
แฮม
ไอแฮม
แฮมเหรอ
พูดไทยอีกซะด้วย <laughs> มีหน่อยมาพัน
หมูแกง
ขอหน่อยรับหน่อย
ปลาไม่มาเลยตรงนี้
มาพอดีแกงกินเลยครับ
อย่าหนาวจะแก่นะ
หมอปลามา
แฮมแล้วเหรอเล่นเราเล่น
กินเบียร์มันกินนะครับ
กินเหล้า
เราแบบ
มาน้องมา
วันนี้ฉันปลากินเลย ลุกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ พี่ ลุกบ่ไอ้
ไม่ต้องกิน ไปกินผู้เดียวหรอก
เดี๋ยวจริง
อันนี้เขาดำลงนี่บ่ได้บ่ฮะ เดี๋ยวเราออกก่อน
เอาออกใส่ใบตองนะ สะเนื้อลงใส่ใบตองนะ
ค่อยกินไปอีกแล้ว
แซ่บ
เบียร์นี่หรอ
เบียร์กับมี่
ซื้อมาตั้งสองลังหมดเลย
เอานี่เบียร์ก่อนก็ได้
อย่าจะลงโทษอีกว่ะ
หมอ
โอ้ยโอ้ยเราเลยเนี่ย
ลุกเลยอยู่เนาะ
เมื่อคืนโดนลงโทษหนัก
ที่โทษผู้เดียวเนาะ
ทั้งหมดตัวจะบอกผู้เดียวเนาะ
เพื่อนเขาบอกว่าเขาโดนลงโทษหนัก
ปูใส่กระด้ง
มานี่ตับนี่
นี่บ่
จัดตับมา
ได้แล้วใช่ไหม
ช่วยช่วยช่วย
ถอยมา
สูตรทั้งเลยครับ นครนายก
ไม่รู้อ่ะไม่รู้สูตรไหนอ่ะ
โอ้สูตรออสเตรเลีย ที่มันอยู่ออสเตรเลีย
ปั๊บ ไปทางยังใส่ขึ้นได้หลายให้ตับไหม
เก็บมาจากสวน
ไว้จะว่าซื้อมาจากบัตร
เปล่า
ซื้อมาใส่
พัน
ซื้อพันเดียว
ใช่
เขาซื้อเป็นตัวรถ
กินน้ำเลย
ต้องให้ใช้ไปซื้ออยู่ที่ตัว
แล้วเสร็จ
ใส่ปลาร้าตึงลงไปด้วยนะเนี่ย
มือเดินเป็นตัว
<laughs>
ฤดูฝน
แฮม
ยินดีต้อนรับ
ดู พูดไทยด้วยนะ เริ่มแล้ว
เนี่ยก็เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว สักหน่อยนี่จีบไปเลยนะเนี่ย ไอปีว่าจะเห็นแต่เห็นสีฟูมูเดิน
บรรยากาศดีพ่อ
แม่นะ
ชูรสน้ำปลารสดี
บรรยากาศดี
ครับผมรสดี โอ้ครับ
ว่าคือป่านนี้ครับแค่นี้แฮม น้ำได้เคยเลยนี่
โอ้รสดีรู้สึกว่าจะเป็นก้อนแล้ว
ขากล้องดีๆกูก็ว่าใส่กูไปขายกินแล้ว แม่นบอกเป๋
ไอ้ตัว
ขายกินได้มั้ย
ไม่ไอ้เปียตัดต้นม่วงออกก็ได้อยู่ข้างเงี้ย
สายจูบไปใส่บุหรี่ด้วยนะ
นี่นี่นี่ บอบอนี่นี่ใส่นี่ได้แค่เครื่องกันเคียงเนื้อโอ้ยเครื่องกันขาอัน ยังก็ต้องพูดไหม
กรอบเลย
มาครับลองซิมแล้วครับ
ลองซิมก่อนเลย
เอาเลยครับเอาก่อนเลย ผมบอก ไม่ว่าท่านกินอยู่ที่
บ่ขมแซ่บกำลังดีเลย
แม่ตับครับ ตับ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 
ไม่ใช่เจ้ามัมหนูเบิดแล้วมั้ง
เว้ยบอกอะไรอยู่หุ่นดวงกัน
นะ
บัดนี้ น้ำ
จังกิ้วจังกิ้ว ผม
ผมกำลังเลย
โอ้มีปูด้วย
โอ้ยผูมาถึงกันตัว
ตัวอย่างที่มือกล้ากินดิบ
ไว้เขา
ดิบถึงบรรดาดู
ผู้ใดกินทุก ไว้ เอาปล่อยตามธรรมชาติเลย
กินสุกจะทำ เครื่องดื่ม
ผมเยอะ เนี่ย
ตอง
ตอง
โอ้เขาขายตอง
โน่ไม่ใช่
ใบตองซื้อ
เขาขายตอง
เออ
ไปเปย์เพราะอันนี้ก็ เพราะซื้อที่เปย์ตองวะ
10 บาทมันตัวไปตองเนาะ
เขากับ10 บาทราคา10 บาทเนาะ
ทำปมมือ
ต่อมันหายากเนาะ
โอ้เดี๋ยวลึกถ่ายผีชิมก่อนเอาไหมครับเอาไหมครับ
ต่อมันหายาก
จิ้ม
ชิมอะไรอ่ะ
จิ้ม
จุ จัดเลยครับ
จุก็ได้
จุบ่
ขึ้น
คอบาย
เป็นวันเสง
ถ้ากันขึ้นมันสินที่เมื่อคืน บอกแล้วอ่ะ
ไงครับผมเนื้อทางที่แซ่บบ่เนื้ออีสานกาฬสินธุ์ ผมเอาน้ำบัววันสำหรับเนื้อ
บ่แซ่บตรงไหนโล300พุ่นเนาะ
แซ่บอยู่
กำแค่ไม่ได้ไหม
บาทเพิ่นโลเท่าไหร่มึงมาโล200กว่าบาทเนาะ
แซ่บอยู่
โล10 ขีด
ฮะ เออเด่นมุกความโลละ10 ขีด
กัดแขนเลยเนี่ย
โล10 ขีดว่าซั่น
ก็ประมาณโล100 เมตร
ใครแน่
มาเกี่ยวเกี่ยว
ใครแน่
ย่างไหมนะแฮมน่ะนั่นไหม นี่ไหมอันนี้
เสือบอกนี่เด้เสือไหม
บอสตอนนึงไหมอีกตอนนึง
ข้างนั้นด้วย
อ๋อตัวนี้มันยังไม่สุกดี
โอ้ยดีแล้วพ่อแล้วนะ
อย่างพวก
สุกหลายมันแข็งจ้ะ มันย่างพวกนี้
บ่
ย่างพ่อแบบว่ามันเป็นน้ำตกอ่ะ มันต้องไปบ่เหนียว
เหนียวอยู่
สุกหลายแห้งก็
เหนียวอยู่
ตอนนายออนทัวร์ไปอยู่ต่างประเทศบ่เคยกินจังซี่เลยครับโอ้นี่ กินได้เลยเฮ้ย
กินไม่เป็นใช่ไหม
กินแล้วเป็ดเลย
กินบ่เป็นเนี่ยมากินเป็นอยู่นี่ล่ะ
มันกินเป็นอยู่เนี่ยเอ้ย
สมัยตะกี้อยู่ต่างประเทศ
เอ้ยผมอยู่อเมริกาตอนนั้นอยู่อเมริกา
สักคำกันนะ
อเมริกา
แล้วก็ย้ายไปอยู่ไหนออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
อะไรได้ขอจิ้ม
ขอจิ้มตัว
อะไรปะ
เอาแล้ว ยังไง ตับจิ้มเลยจิ้มเลย
เอาอัน30 กีบผมมีได้ตัวนี้ สมโป้งว่าตัวนี้ตายวะ มันมี30 กีบ
อ่านบ่
ไปได้เซฟแซ่บอยู่ป่ะ
กรุบกรุบ
เนื้อนุ่มมากเลย นุ่ม
กินไรว่ายาได้ยาแต่โบปากนี่แหละ
เพียบเลย
เนื้อบ่ข้าวพร้อม
อะไรครับ
เนื้อบ่ข้าวบ่หยังเลย
ข้าวเดียวเวิร์ดเดี๋ยวสายเปย์ทื่อเอาดอกข้าวเดียวเวิร์ด สายกินเนาะสายเปย์
อยากให้ไปกินกันนะคะ เนื้อมัน
เนื้อมันเนื้อ
เดี๋ยวมาได้ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำมั้ง
อันเขาว่า
เออเขาล้างน้ำเอาเนื้อล้างน้ำ
เรานี่แหละล้าง
อย่ามาเจอหอดอัน
ตักกับข้าว
อยู่ในอัน
พอเอาไปปุ๊บเราก็ล้างน้ำเลย
แม่นครับ
ตักกับข้าวยังกับข้าวแบบ
เห็นมาได้ตับได้ยังได้หลายนั่น
กินลงไปกินบ่ลงคอ
เอ้ยแผนกเสิร์ฟน้ำแข็งไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเว้ย
เอากะทิขาวเข้าไปทางไหนท่าน
อยู่รถไอ้แตะ
บ่ มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นรถมาขึ้น
มาแล้ว
ใครมา
บ่รู้บ่รู้
อย่างหัวตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวจิตตมออกมา
เดี๋ยวที่ต้มหน่อย
แบบนี้ก็อร่อยนะว้ายยามด
เอาหมดขึ้นเร็วเถอะ
เออ ดูดิ
กินมันโดนตัวหน่อยนึง ไปเสีย
แซ่บอีหลี
ฮัลโหล
คนอยู่บ่ครับใส่ข้าวเบียร์อยู่บ่
เสื้อดอกว่า
ใส่บ่คนบ่
ดึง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 
แกงแหม่
เปิด
ไม่ต้องคนหรอก
เสือห้องไห้
อ่ะอ่ะอ่ะเอาแบ่ง
นี่ก็จังคือบ่อันนี้นะ
แบ่งแบ่ง
ถ้าขี่กระตึกแปะตอนยังพากันกินอยู่
แบบทำเนี่ยเอามาเบิ่งเอามาเบิดเบิ่ง
มาเมนู
โอ้คนเหมือน
แซ่บ
ผมบ่ค่อยกินจุก้อยผมกินอยู่
เด้จุงสิบ่กินเด้เอาไปเฮ็ดก้อยก็ได้เท่านั้นมันมีเครื่องในกับเนื้อนั่น
เสียบใส่ก้อยทุกกินกันนะแซ่บ
ใหญ่ก็ขวดไป
หอมเห็ดเนี่ย
ซอยก้อยแม่มีเลือดพร้อม
มา โอ้ขอตัวอะไรครับมันสั่นครับ
ซอยแบบตอนนี้หน่อยแบบ
บางๆอ่ะนะ
น้องๆถามคนผมกินได้อยู่คำสองคำน้องๆก็กินบ่ได้เลยจุ
อันนี้
ไอ้คนขอกินจุได้ผิดบางโลครับขอจุ
เราก็ไม่ต้องจุเราก็ย่างมา
ท้องบ่ดีไป
ก้อย
ไม่รู้ผม
ก้อย
เลย
ก้อยบ๊อบ
ก้อยก้อย
ก้อยหน่อยก็ได้
ก้อย
ก้อย
โอเคเดี๋ยวหั่นก้อย
โอ้ดูพอแล้ว
พอเนี่ย
พูดหาเห็ดเมนูไหมคุณ
ฮะ
ย่าง
ก้อยหน่อยบ่ต้องก้อยหลาย
หลายเล่นหน่อยทำมันพ่อ
ย้ำกินมันแซ่บกว่าจุเลยสุดยอดเลย
แล้วก็เอาเครื่องใน
มาก้อยมาก้อย
มาก้อยมาก้อยมันจะมีครบเครื่องเนาะ
ครับกินข้าวเหนียวก่อนผม
เดี๋ยวก้อยให้
ครับผม
ชิมฝีมือดิ
มาเรื่องก้อยครับพี่ผมกินก้อยครับ
เดี๋ยวเชฟจะก้อยให้กิน
ไอ้ซิปจุอยู่ครับผมแต่ว่าก้อยน้ำ
ธรรมดา
โอ้เหนืองาม
ธรรมดาพวกตัวกินอ่ะกินปลาร้าบ่ไอ้ก้อยนะใส่ปลาร้าบ่
บ่ บ่มีหรอก
เขาใส่เกลือนะเขาใส่เกลือใส่น้ำปลา
คนเชียงใหม่
เชียงใหม่ใส่บะแดกพอก
ใช่เราใส่ปลาร้า
ที่นี่ใส่ไม่ได้หรอกศาสตร์หน้าโอ้อ้าวว่าโอ้น้ำป้อมเนาะ น้ำหยอดป้อมโอ้ ที่ประเภทเดียวเลยว่ะ
ยำบ่ขาด
นี่ดิ
เลือดเตะลงโกน
ติดเขียวพร้อมพี่น้องเลยแบบนี้
ยำบะขันเขาเลี้ยงคน
เอามันติดเขียวไว้ว่ายำบ่ขาดยำขาดอยู่
แค่เดียวรู้เรื่อง
เริ่มมีปัญหาแล้วกับเซฟไส้แบบนี้
เอาแห้งอย่างเดียวคน
หมดเยอะ
เขามีไหมเขาอยู่บ่
นี่เด้ขนมจีเอ้ยมะละกอ
น้ำขังแบบอะไร
เอามาตับเลย
เอามา
เป
ยายถึงหนึ่งไม่เลย
กี่กับวันนี้
ไฟเดียวนะ
เออสูงสูงอ่ะไปเดินไปเอานะ
เขามันห่อน มันจะกินเราสิเมาหัวติ่ง
ข้าวยายตึงบ่
เขาอยู่เล่าแล้ว
หนึ่งตอนเศร้าครับอาจจะว่าความ
หอมบ่
แก้เผ็ดก่อน
ตองมาส่งป่ะ
ต้องปรุงมือ
เอา ต
เดี๋ยวผมเดินให้
มาเด็ดมา
สมกล่องอีหลีวะ
โอ้
โอ้ไล่ปฏิบัติ
เอาเผ็ดๆได้
เอาจะเอาใส่ขี้เหล็กด้วย
เผ็ดๆได้ยังไงแล้ว
ใส่แกงขี้เหล็กด้วย
เผ็ดหลาย
บอกว่าเผ็ดๆหน่อย
จะแบ่งครึ่งอยู่นะ
เพิ่นบ่กินพริกนะเพิ่นก็ตามยายเดี๋ยวกูไม่ได้กินมันเลย
เชฟใช่นี่ได้นั่งไหมครับผมพี่จูหนึ่งโชว์อย่างเดียวเลย
ใช่
เมนูหลีครับผม
แซ่บทุกเมนู
เดี๋ยวเห็นสันน้ำเนยไปละ
ชิมแกงผักขี้เหล็กนะครับ
เออนั่นแหละเห็นสันน้ำเนย
เสียไล่ว่าโอ้ไล่ตาเลย
แม่นางเสือดาวนะ อะไรพี่นึกเรียกอะไรนะ
เออพอตำให้อยากกินแล้ว
แม่นางพญา
ครับปูไตครับเอาปูไตไปปูไต
แม่นางพญาหันอี้
ขึ้นใส่ด้วย
เป๊ะเอาใส่นี่นะเป๊ะ ปูไหม
เขาบอกเดียว
เรื่องอะไร
เอาแกงมาใส่หนิ
เอาก็ใส่ถ้วยป่ะ
มีคู่อยู่
ขอไอ้
คู่กับคู่กันเลย
เอาเนี่ยร่วมกันเนี่ยแล้วขอถ้วยตักแกงขี้เหล็กออกให้นิดนึงก่อน
ทางอีสาน
จ้ะเอาร่วมใส่หน่อยเลย
เลย
เอานี่ก็ได้เอานี่ปะ
โอ้มันน้อยอย่างว่าพี่เอานี่ไหม
เหนือแก้มมันก็จะกินครับ
เอานี่ใส่แกง
บ่
โอ้ยวันนี้มันหัวเลยครับ
บ่เอองั้นเอาจานฮะ
แมวจาน
พี่จะตักขี้เหล็กใส่ถ้วยนิดนึง
เนี่ยลงกล่องลงนี่
เอาละครับ มีการอันนี้กันแล้วอันนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะส้มต
อันนี้ไม่ได้ใส่แกงผักชีหรอกเปียวเทใส่นี่นี่เอาปูเทใส่รสนี่
อ้อมเนื้อ
ำไม่ใช่ค่อยจะตักออกก่อนแล้วจะใส่พริกเข้าไปให้
อ๋อเหรอ
เออนี่ไงถ้วยอีกใบนึงอันนี้ใส่แกงขี้เหล็กเหมือนกัน
ให้ไหมเอาปูขึ้นมาพี่เอาปูขึ้นมาพี่เดี๋ยวไอ้สิ เออ
ยกมาเลย
ไอ้สิเด็ดเอาหรอก
เด็ดแบบไหนเด็ดขามัน
สีพริกกันยังคือบ่เบิ่งตาทางอย่าง
ชิมเลย
เอา วันนี้ค่อยถ่ายเจ้าคนเดียวเลยเอา ทำให้มันสั่นด้วยเด้อ การสั่นด้วย
เอาตรงไหนมาสั่นมันไม่มีให้สั่นเนาะ
เหรอ
ใส่ตัวปลาแดกวะ
เออ
ใช่เลยครับ
ใส่
แล้วแต่
น้ำรสนั่นล่ะ
เออ เนี่ยอีสานแท้
เนียน
นี่
ลืมบ่ได้เด้อปลาแดก
ๆเล็บค่อยบ่เอาเด้อเจ้าอย่าเอาเล็บลงด้วยเด้อ
นี่คือแข็งๆมาดิ
เมจิกเลยด้วยเนี่ย
โอ้นี่เป็นแซ่บมากเลย ดับลงนี่ก็ได้บ่
ตำรวจ
ดับลงเนาะมันบ่หัวดอก
พี่จานเลยจานนี้หน่อย
บ่ดับลงนี่เลย
กินแบบลูกทุ่ง
กินแบบลูกทุ่งเลยคือยังอยู่ให้อยู่หน้าเนาะครับ
แมนแซ่บ
น้ำปลา
นี่ปลา
โอ้ปลาก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ไง เอาเลยปลายังปลาขาววะ ปลาขาว
เขานา
ผมก็
ปลาขาวหน้า
บ่ฮู้จักอันยี่ห้อปลาเลย
มีมันใส่ลงบอกว่าเปิดให้
เอาใส่นมแล้ว ไปหาง่ายดอก
มาดิเอาลองซิมไหมครับซิมก่อนนะพี่
โอ้
ใส่ไหม
กินบ่นี่กินปูดิบบ่
กินสุยางสุแนวเลยแต่ว่าเดี๋ยวกัน เอาตัวกิน
สมขึ้นสภาพจริงวันนี้สมซอยนี่โอ้โหเสียบพริก
เป็นเลย
มา
เสียครับ
ตำหุ่ง
สวนครับลองเวิง
ตำหุ่งปูไตครับพี่น้อง
ไอ้ที่หลังบอก
บ่กล้ากินบ่กล้ากินหรอกพี่กินเผ็ด
เผ็ดแบบลื่นๆบอกเลยแบบเผ็ดลงจากโซ่เลย เอาเนื้อมาไป
นี่
คือ
คนห่อนบ่
ต้องการเขาอย่างเดียวมันขึ้นบริการเขา
โจ้ไปไหนแม่จงขึ้นจอดลงกันนะ
เป็นไง
เจ้าแม่ผมสวดบ่
แม่นคนแม่นคนสั่งกันแน่นเงียนเลยเด่นเนาะ จอดเอาดากโคกแม่เนาะโจ เว้ยเดี๋ยวไปจำทางเดี๋ยวมึงเห็นเนาะโอ้ย
เอามาเทใส่หน่อยก็ได้
เออเต้เราก็คน
บ่แมนมันป่ามันจาง
มันจาง
มันป่า
เอามัน
บ่ปลามันเป็นน้ำปลาล่ะ
บ่เอาปลาได้บ่ พอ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 
แบบเท่ๆอยู่เฉย
บ่พริกคือจัดจัดใช่ป่ะ
บอ
เกิดจากกาดบุญ
แบบ <coughs> ว่าสิก้อยปูก็คือสิหลายเมนูก็บ่เอาหรอก
เอาใส่ปะ
เอาไป
ปูใส่ไหม
ฮะ
แกะหมดเลย
นี่ไหน ฮะ วัดเด
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรคะ
ไอ้ยา
ออกไล่
จับอะไรรู้สึกไม่อยู่ด้วยนะ
โอ้ยเบิ่งเลย รถทางวัดนี่โอ้ยร้าน ขายคนขายของ นี่พี่
บ้านเฮา
เออบ้านเขาวัดไง
เนี่ย
หมอลำ
บักพริกแถวบ้านเฮาบักพริกจังซี่มันเผ็ดอยู่แล้ว
มื้อนี้วะ
มันบ่คือบักพริกไอ้เม็ดยาวๆอันแดงๆอันนี้บ่เผ็ดดอกจังซั่น แล้วบักพริกนี่เผ็ด
เออสั่งมา
เนี่ย
แกงไงนั่นได้ละยกขึ้นมาเลย
เรียบร้อยครับ
มันมีขายมันมีอยู่แต่บ้านแถวบ้านเฮาเด้คันแต่แถวภาคกลางภาคตะวันออกบ่ค่อยมี
บ่กินเลยเดี๋ยวมัน
อ๋อยกมา
เออพริกอันเนี้ยบ่มีขายดอกขายก็แพง เขาก็สิมีแต่บักพริกอีหยังอันที่เม็ดยาวๆน่ะขาย จังซี่ก็หายากกันกินก็สมแซ่บๆเลยเนาะ
แซ่บครับ
เออ กินก็สมไหมสมเนื้อไหม
ตำพริกนะ
ย่างแซ่บเลยล่ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ไอ้อ้อมสู้กินใช่ปะ
โอ้ย